สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูจะมาสาธิตการเข้าใช้งานเว็บไซต์ code dot org สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ ใครที่ใช้งานกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหรือว่า iPad นะคะ ก็สามารถทำตามวิธีของครูได้เลยค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปในเว็บเบราว์เซอร์ของมือถือของเรานั้น เราต้องมาตั้งค่าการแสดงหน้าจอก็คือการเอ่อเนี่ยค่ะ ทิศทางการหมุนนะคะ ให้หมุนแบบอัตโนมัตินะคะ ปลดล็อกออกให้มันหมุนแบบอัตโนมัติ เราจะไม่ล็อกหน้าจอนะคะอ่าพอปลดล็อกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาหาเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะคะ แต่ละเครื่องมีเว็บเบราว์เซอร์แตกต่างกัน นักเรียนสามารถเลือกใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่เราถนัดได้เลย ในที่นี้ครูขอแนะนำครูใช้ Google Chrome นะคะ ตัวนี้ค่ะอ่าจากนั้นครูก็พิมพ์เลยค่ะ code ค่ะ c o d e dot org นะคะ เมื่อพิมพ์แล้วเราก็กดไปได้เลยค่ะ ก็จะไปสู่หน้าเว็บไซต์ code dot org ทันทีเลยนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใครจะคลิกเข้าสู่ระบบครูก็ก็ได้นะคะ แต่ในที่นี้ครูขอไม่ให้เข้าสู่ระบบก่อน ขอแนะนำการเข้าใช้งานก่อนนะคะ พอเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะคะ เราก็หาคำว่านักเรียนค่ะ แล้วเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่า พื้นฐาน ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วเราก็มาดูคอร์สที่ สอง อายุ หกถึงสิบแปด ปีนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ในส่วนนี้จะแสดงบทเรียนทั้งหมด สิบเก้า บทเรียนนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ตั้งแต่บทที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลยนะคะ และนี่ก็คือการเข้าใช้งานเว็บไซต์ code dot org นั่นเองค่ะ